สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อหนุ่มนอนนาคือเก่าล่ะครับพี่น้องนะครับ ช่องนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังให้กำลังแรงใจกันไปนะครับ อันใดที่แนะนำกันได้ก็แนะนำนะครับ มีหยังเว้าสู่กันฟังก็มาได้นะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ พามาเลาะเบิ่งแต่แม่น้ำชีล่ะครับมื้อนี้ ช่วงนี้เนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแม่น้ำชีอีกครับพี่น้อง ช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะ ตะเว็นกำลังสิตกดินครับพี่น้อง ขี้ฝ้าแดงๆเนาะนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ไผไปอยู่ทางไกล คิดฮอดบ้าน คิดฮอดอีสานบ้านเฮา ก็เบิ่งบรรยากาศกับหนุ่มนอนนาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง สิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง มาเว้าประสบการณ์ชีวิตนี่แหละเนาะพี่น้องให้ฟังเนาะนะครับ ตอนใหม่ๆที่มาเป็นพ่อค้าใหม่นะครับ เป็นจั่งใดนะครับ ถืกคำคนว่า เป็นจั่งใดแหน่ เฮาต้องสู้จั่งใด ปรับตัวจั่งใดเนาะครับ สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าว่านะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ ขายของหรือว่าสิลงทุนเฮ็ดหยังก็ตามนะครับ ถูกคนใกล้ชิดนะครับ ถูกญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนสนิทจั่งซี้ล่ะ ปฏิเสธหรือบ่ให้กำลังแรงใจเฮานะครับ คล้ายๆว่า โอ้ย คันแม่นขายของก็ โอ้ย คือขายคักขายแหน่ คือขายแพงแท้ จั่งซี้เนาะ นะครับ บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่น เมืองเพิ่นแท้ ก็สิว่า แม่นบ่ครับ ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ อันนี้สิมาแนะนำครับพี่น้องนะ ว่าเฮาบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายนะครับ ตอนแรกๆน่ะ ผมได้ยินคำนี้มา ผมก็รู้สึกว่า โอ้ คือท้อแท้แท้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮาสิอยู่กับสังคมแบบนี้จั่งใดน้อ เฮาสิใช้ชีวิตเป็นพ่อค้าจั่งใดน้อ เฮาสิผลิตสินค้าขาย เฮามาเจอคำนี้แล้ว เฮาต้องเฮ็ดจั่งใดน้อนะครับ ซุมื้อนะครับ ผมได้ยินคำจั่งซี้มาแล้ว ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ <coughs> ซื่อๆนะครับ เพราะว่าเราอย่าไปเก็บมาคิดมาใส่ใจพี่น้องนะครับ เราปล่อยวางนะครับ คือนะครับ ถ้าคนพวกนี้เพิ่นบ่ซื้อของเฮานะครับ หรือว่าไม่สนับสนุนเรา มันก็แค่คนไม่กี่คนครับ <coughs> จงให้เราคิดว่านะครับ คนนะครับ เบิดประเทศมีจักล้านคน พี่น้องคิดเบิ่งเอา 70 กว่าล้านคนน่ะ เรายังมีคน 70 กว่าล้านคนน่ะ ที่จะผลักดันสนับสนุน แล้วก็คอยซัพพอร์ตเฮาครับ เฮาอย่าไปใส่ใจกับคนที่สองคนสามคนในหมู่บ้าน หรือสนิทสนิทเรา ไม่กี่คนนะครับ แต่ต้องขออภัยนะพี่น้องเนาะนะครับ ช่วงนี้ไอนะครับ กะสิเว้าก็บ่เป็นตาฟังปานใดพี่น้อง ตะกุกตะกักแหน่ <coughs> แค่คนไม่กี่คนพี่น้องนะครับ สิมาหยุดเฮานี่มันเป็นไปบ่ได้ครับ ให้กำลังใจเจ้าของเลยครับว่าโลกอะมีคนหลายพันล้านคน ประเทศไทยอะมี 70 กว่าล้านคน สนับสนุนเฮาอยู่แล้วครับ สิคอยผลักดัน ซอยซื้อของเฮาอยู่แล้วนะครับ เฮาอย่าไปเก็บมาใส่ใจพี่น้องนะครับ เฮาเดินหน้าต่อไป เฮ็ดสิ่งที่เฮาคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ของเฮานะครับ เฮาอย่าไปยึดติดกับว่าผู้อื่นสิเว้าจั่งใดพี่น้อง ให้เรายืนยันเป้าหมายจุดเดิมของเราพี่น้อง หนักแน่นเข้าไว้นะครับ สักมื้อหนึ่งพี่น้อง มันสิประสบความสำเร็จในชีวิตเองนะครับ เพราะว่านะครับ คนนะครับพี่น้อง คนที่ซื้อของเฮาหรือว่าคนที่สนับสนุนเฮา เขาซื้อบางคนนี่ซุมื้อนี่เขาซื้อกับเฮานี่ด้วยความเป็นตัวตนของเฮาเด้ครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนเลยที่ว่าที่แบบการค้าการขายนี่มันเปลี่ยนไปนะฮะ เขาสิซื้อกับคนที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเฉพาะบุคคลนะครับ ซุมื้อนี่มันเป็นอิหยังที่แปลกนะครับ อย่างพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ บางคนนี่เว้าขายของ โอ้ย เว้าม่วนครับ แต่ขายของบ่ดีนะฮะ บางคนนี่เว้า โอ้ย บ่น่ารับประทานพี่น้อง เพิ่นยังขายของดีนะครับ นั่นแหละ คนที่ซื้อของนี่เขาบ่ได้มาสนใจดอกครับ แต่คนสิมาติน่ะ เพิ่นบ่ได้มาซื้อของครับ เพิ่นมาติเฮาซื่อๆ ให้คิดว่าจั่งซั้นโลดครับ คันมีคนซื้อของเฮาน่ะ เฮาเฮ็ดไปพี่น้องนะครับ เฮาอยู่ได้นะครับ เฮาบ่ได้อยู่ได้โดยคำคนพี่น้องนะครับ เฮาอยู่ได้ญ้อนคนมาซื้อเฮานะครับ ให้เฮาคิดจั่งซี้นะครับ เป็นพลังแรงใจนะครับ ให้สู้กันต่อไปนะครับ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาให้กำลังแรงใจกันครับเนาะ บางคนนี่เข้ามาเป็นพ่อค้าใหม่ๆนี่ เจอสถานการณ์จั่งซี้นี่ ผมมาใหม่ๆก็เขวคือกันแหละพี่น้อง ไปจั่งใดน้อบ่ <coughs> นะครับ ย้านแต่ว่าเพิ่นว่าบ่ดีพี่น้อง ย้านแต่บ่ถูกใจเพิ่นนะ ซุมื้อนี้เสยครับ ซุมื้อเฉยๆซื่อๆนะครับ เฮ็ดตัวไปตามปกตินะครับ มีก็ขาย บ่มีก็บ่ขายนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ คนที่รอซื้อเฮาจั่งใดเพิ่นก็ซื้อคือเก่านะครับ คนที่บ่ซื้อเพิ่นก็มาแค่ตินั่นล่ะครับ เพิ่นก็มาติคือเก่า ผู้เดียว ผู้เดียวนั่นล่ะครับ แม่นบ่ พี่น้องว่าคือผมบ่ เอ้า คันผู้ใดเคยขายของน่ะสิเห็นคือกันกับผมเลยล่ะ ผู้ซื้อเขาก็ซื้อครับ ผู้บ่ซื้อเขาก็ติ ผู้ติก็ติอยู่หั่นล่ะครับ เพิ่นก็บ่ซื้อ มันมีคนซื้อและคนตินะครับ อย่าไปเก็บคนที่ติมาใส่ใจ เฮาจงเอาลูกค้าที่ซื้อเฮานะครับ เป็นฐานนะครับ เป็นฐานให้เฮาสู้ต่อไปครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็บ่มีหยังหลายนะครับ มาเว้าก็สิเว้าแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บรรยากาศก็ใกล้สิค่ำแล้วล่ะครับ พู้นน่ะ บรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ เย็นครับ เย็นๆ หนาวๆ พี่น้อง อ้าว คลิปนี้ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ จะใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้หนุ่มนอนนาแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ช่วงนี้อาจสิเว้าบ่ลื่นไหลพี่น้อง บางทีเว้าไปแล้วก็ไอเนาะนะครับ บ่ค่อยสำบายครับ เป็นหวัดเนาะ แต่ว่าก็พยายามเฮ็ดคลิปตลอดนะครับ ทำคลิปไปเรื่อยนะครับ ผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ คลิปผมจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ พี่น้อง ออร์แกนิกครับ ผมจะเป็นสายออร์แกนิกนิดนึงนะครับ ชอบก็กดนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เฮ็ดตามเอกลักษณ์ของผมที่มีนะครับ ยืนยันตามเอกลักษณ์ของเฮาล่ะพี่น้องนะครับ เฮ็ดหยังก็ได้นะครับ อันคนเขาสิฮัก เขาสิมักเฮา เขาสิมาชมเฮา นั่งเฮ็ดสึงหลึงเขาก็มัก แม่นบ่พี่น้องว่าบ่นะครับ เอา คลิปนี้ผมสิขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการรับชมรับฟังและก็ติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อครับเด้อนะครับ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ามาเบิ่งก็เดาๆ ไปก่อนนะครับ งวดรุ่นผู้ใดจั่งเอาเด้อ รางวัลที่ 1 ก็ได้เนาะนะครับ ขอบคุณครับ